ข้าวจี่ได้นะคะกินไหมคะข้าวข้าว
แม่ค่ะเอาหมูทอดกระเทียมส้มตำเลมอนรสจัดนะคะแล้วก็เค้กช็อกโกแลตสองก้อนอ๋อสองก้อนอะไรนะคะ
อัมห้าก้อนหนึ่งก้อนห้าก้อนค่ะมีมีห้าก้อนเจ็บขบค่ะใครใครใครจะเอาเจ็บปวดดีคะ ถ้า
อ๋อ
ถ้าถ้าเด็กถ้าถ้าเด็กอายุเจ็ดขวบแล้วก็ก็จะมาฉี่ได้ค่ะ
อ๋ออนุญาตให้เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปที่มาซื้อร้านนี้ได้เหรอคะอ่ะถ้าอย่างนั้นรวมยอดให้หน่อยค่ะรวมยอดให้ลูกค้าหน่อยค่ะว่าทั้งหมดต้องจ่ายเท่าไหร่คะ
อืม อืม
ห้าบวกสิบบวกสิบห้าบวกยี่สิบบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่คะทั้งหมด
หนึ่งแผ่นค่ะ
หนึ่งพันบาท
ได้ค่ะ
แม่ค้าทำไมร้านแม่ค้าขายแพงจังเลยอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ลดได้ไหมคะ
ยกได้ค่ะ
ลดได้ลดเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือข้าวห้าสิบบาทค่ะ
เหลือเก้าห้าสิบบาทเหลือเก้าร้อยห้าสิบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าไม่ได้ถือเงินสดมาจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะที่ที่ที่นี่เป็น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 น้ำปากเครดิตค่ะ
เหรอคะโอ้โหดีจังเลยค่ะแล้วจะได้เอ่อของจะเสร็จตอนไหน
มันมีไอติมแข็งๆด้วยนะ
ของจะเสร็จตอนไหนคะ
ของจากเก็บ ตอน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 ที่ที่มีปากไป
โอเค
คุณลูกลูกค้าไปรอที่
ที่ไหนคะ
ที่ ที่โรงกินจ้าตรงนั้นได้ไหนคะ
อ๋อถ้า
ที่ที่รบเป็นตรงนั้นได้เลยนะคะ ที่ที่ทำข้างเองค่ะที่ป้านหลังใหญ่ที่ทำข้างเอง
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ